สวัสดีครับผู้ชอบ คลิปนี้ก็ ชอบคลิปนี้ฝาก กดไลค์กดแชร์ที่ซันก็ อย่าลืมกดแชร์ลงในกลุ่มที่มีคำว่า YouTube อะลงให้ด้วย จะได้ติดตามผมเยอะๆ ผมก็เลยวันนี้จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ของผมก็คือ แต่ผมจะไม่เล่าเรื่องของรถเมล์แหละ วันนี้ผมจะมาเรื่องของโครงการที่ก่อสร้างและเสร็จก็คือโครงการ นี้เสร็จก็คือโครงการรถไฟ ไม่ใช่เอาโครงการมอเตอร์เวย์ก่อนดีมอเตอร์เวย์สาย7ส่วนต่อขยายช่วงพัทยามาบตาพุดปัจจุบันแต่ก่อน สมัยก่อนยังก่อสร้าง แต่นี้ผมก่อสร้างเสร็จแล้วเปิดประกาศใช้แล้ว แล้วก็ เดี๋ยวอันนี้ไม่มีไทยกัน <laughs> แล้วก็ โครงการมอเตอร์เวย์สายเบียร์มาตะกุนนี้ก็ ต่อไปนะเขาก็จะมีการก่อสร้างเชื่อม จาก ด่านอุตภเปาไปเชื่อมต่อสนามบิน นานาชาติอุตภเปา ก็คือ โครงการมอเตอร์เวย์สายเบียร์มาตะกุนนี้ก็ก่อสร้างไปโอโซได้เสร็จไป 623ไม่มันสาย M6 นี้มันก่อสร้างยากเพราะว่ามันต้องเวนคืนที่ดิน นี่ก็เลยก่อสร้างยาก สาย M81 M8 นี่ก็สร้างง่ายอยู่สร้างง่ายเหมือนสาย7สาย7ก็ ง่ายนิดเดียวเพราะว่ามันไม่มี ภูเขา นะครับก็ เราจะเล่าได้ฟัง ที่ของ โครงการมอเตอร์เวย์ 7 นี้เปิดบริการแล้ว แต่ มาปี63ก็พอกลับไป น่าจะไปเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมีนาคมปี64แต่เดือนมีนาคม64เขาคิดตามระยะทางนะ ค่าขึ้นจาก ผมยังไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่ ราคาใส่ ต่อขยายนะ สาย N7 นะ ใครอยาก เวลาส่วนตัวของผมก็ นะครับก็อยากกินมีก็จะเจ๊จบแหละ นี่ก็ แคปหน้าจอก็ได้ แคปหน้าจอก็ได้ เอาอันไหนดีอ่ะ เอานี้ดีกว่าเพราะว่าจะได้ แคปหน้าจอเลยเพราะว่ามันจะมีไลน์ของผม อยู่มันจะมีสอง บัญชีก็คืออีกบัญชีหนึ่งมันจะมีการโทร อีกบัญชีหนึ่งก็แล้วแต่การโทรบ้างไม่โทรบ้างอันนี้มันบัญชีไลน์ไอ้อะไร <laughs> ไลน์ไทยไลน์ BTA ก็ทำอันนี้กันก็เลย แคปหน้าจอก็ได้ ถ้าไม่ใช่ก็ จะมึงไงดีไหมให้มันใกล้ๆดี เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวจบก่อนนะ ก่อนไม่ได้นะ แคปหน้าจอก็ได้ แคปหน้าจอก็ได้ แคปหน้าจอไว้ก็ได้ ใครมี Facebook ก็เอา ใครมีไฟ เกตเดี๋ยวผมจะทำอีกอันหนึ่งมาให้ ติดตามเพจไหน ไหนนี่กูจิ้ม มอง ที่เขียนมาเลย เอานี้ดีกว่า เดี๋ยวได้มันต้อง มาบังอีก เราผมก็จะมี ข่าวสารย้ายทำสำคัญจะมาลงให้การไม่มีก็ แจ้งบอกผมก็ได้ ตามนี้เลยครับก็ ยังไง แล้วก็ปิดไลฟ์สด ผมมีลิงก์อยู่เดี๋ยวให้มา แค่นี้ก็กลับสวัสดีครับ